คุณเคยบ้างไหม เมื่อเพื่อน ญาติ หรือคนรักของคุณต้องจากไป แล้ววิญญาณของเขาได้รับโอกาสให้พาเพื่อนรักที่สุดไปด้วยได้หนึ่งคน คนคนนั้นอาจเป็นคุณก็ได้นะ ในปฏิทินญี่ปุ่นมี 6 วันมงคลอวมงคลที่เรียกว่าโรกุโย และหนึ่งในนั้นคือโทโมบิกิ วันแห่งการดึงเพื่อน เชื่อกันว่าหากใครตายและจัดงานศพในวันนี้ วิญญาณจะไม่เดินทางลำพัง แต่จะเอื้อมมือคว้าเพื่อนหรือญาติให้ตามไปยังโลกหน้า
ในปฏิทินญี่ปุ่น มี 6 วันมงคลอวมงคลที่เรียกว่าโรคุโย และหนึ่งในนั้นคือโทโมบิกิ วันแห่งการดึงเพื่อน เชื่อกันว่าหากใครตายและจัดงานศพในวันนี้ วิญญาณจะไม่เดินทางลำพัง แต่จะเอื้อมมือคว้าเพื่อนหรือญาติให้ตามไปยังโลกหน้าด้วย
ก่อนปิดฝาโลง ญาติผู้ใหญ่จะกระซิบใส่หูตุ๊กตาว่า โปรดเดินทางไปกับเขาแทนพวกเรา เมื่อถึงเวลาประกอบพิธีเผา ตุ๊กตาก็จะถูกเผาไปพร้อมร่างผู้ตาย เพื่อให้มันทำหน้าที่แทนเพื่อนที่ถูกดึงไปสู่โลกหน้า
มีเรื่องเล่าจากบ้านพ่อค้าชาวเกียวโตในสมัยเอโดะ พวกเขาไม่เชื่อในธรรมเนียมนี้ แต่หลังงานศพผ่านไปไม่กี่คืน พวกเขาได้ยินเสียงเคาะประตูยามวิกาล เมื่อเปิดออก กลับพบตุ๊กตาอิชิมัตสึของลูกสาวนั่งอยู่ตรงบันได เสื้อกิโมโนของมันมีกลิ่นควันไฟติดอยู่ ในญี่ปุ่นยังมีพิธีใช้ตุ๊กตาแทนตัวในโอกาสต่างๆ ในเทศกาลฮินะ มีฮินะนิงโย ตุ๊กตาที่ผู้คนนำลอยลงน้ำเพื่อพาโชคร้ายออกไป ในพิธีชินโตมีฮิโตงาตะ ตุ๊กตากระดาษแทนร่างกาย ใช้ล้างบาปและชำระสิ่งไม่ดี
จนถึงทุกวันนี้ ยังมีคำเตือนเบาๆ ในหมู่คนญี่ปุ่นว่า หากได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กในวันโทโมบิกิ อย่าหันไปมองหาที่มา เพราะเสียงนั้นอาจไม่ใช่ของเด็กที่มีชีวิตอยู่ แต่คือเสียงของตุ๊กตาเซ่นผีที่กำลังติดตามผู้ตายไปยังโลกหน้า
เพราะแม้แต่ในความตาย ความผูกพันก็ยังไม่สิ้นสุด